มาครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครอย่างซงจินอูร่างอีโวขั้นที่ 2 หรือว่าร่างนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนนี่ร่างนี้เลยนะ ซึ่งร่างนี้เนี่ยวิธีการที่ทุกคนจะได้รับตัวนี้มานะครับ ทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอีโวขั้นแรกก่อนนะครับ ซึ่ง วิธีการอีโวขั้นแรกเนี่ยทำยังไง ให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ทำลงไปเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราอีโวขั้นแรกเสร็จแล้วเนี่ยครับ มันก็จะมีให้ EVO อีกขั้นหนึ่งใช่ไหมล่ะครับ ก็คือขั้นนี้นั่นเองเนาะซึ่ง ของที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ EVO เลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยมันจะอยู่ในตัว Ranger Mode เว้ย นั่นก็คือ ตัว เอ้ยไม่ใช่อยู่ใน Ranger อยู่จะอยู่ใน Raid นะครับผมทุกคน อยู่ใน นะครับคือทุกคนสามารถหาได้จากทุก act เลยเนาะนั่นก็คือตัว System Core นั่นเองนะครับผมทุกคน ซึ่งสำหรับ Act 4เนี่ยโอกาส drop จะอยู่ที่ 0.75%นะครับผมทุกคนใช้ 1 ชิ้นนะในการ EVO นะครับ แล้วก็ มันจะมีของอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตัว สิ่งที่เรียกว่า Soul of the System ตัวนี้นั่นเองนะครับผมทุกคน ซึ่งวิธีการ craft ไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ย เราจะเป็นที่จะต้อง craft ตัว Unactivate System ตัวนี้นะครับ ส่วน ของวิธีการ craft ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือหาได้จากตัว Story หรือไม่ก็ตัว Ranger ของด่านล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมทุกคน ใช้ทั้งหมด 60 ชิ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอามา craft เนี่ย เราจะได้ตัว Unactivate System เนี่ยมา 3 ชิ้น แล้วเราก็มา craft Soul of the System ได้เลยครับผมทุกคนนี่ แล้วพอทุกคน craft มาเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถมากด EVO ได้ตามปกติเลยนะครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวถัดมาเนี่ยเรามาดูตัว stat ของตรงซงจินอูดีกว่าครับผมทุกคน สำหรับตัว buff 0.1 นะครับ แล้วก็บวกกับ buff Horizon เนี่ย แล้วก็ stat เป็น O ทั้งหมดนะครับผมทุกคนเป็น O บวกนะทั้งหมดเลย โดยตัว ability damage เนี่ย เริ่มแรกเลยนะครับ จะอยู่ที่3ล้าน4นะครับ ซึ่งก็ ถือว่าสูงอยู่นะ ไม่ได้แย่นะครับทุกคน ตัว ability cooldown นะครับ หรือตัวระยะเวลาในการ cooldown เนี่ย จะอยู่ที่ 21.3 วินาที แล้วก็มี ตัว accuracy นะครับ accuracy ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ อยู่ที่ 90%นะครับ ความแม่นยำเนาะ ค่าคอร์สนะครับในการวางเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 นะครับ ซึ่งถือว่าใช้เยอะมากนะ 3,000 เนี่ย แล้วก็ใช้เวลาในการ cooldown นะครับ การปล่อยตัวละครเนี่ยอยู่ที่ 10 วินาทีเนาะ มี base HP เนี่ยครับจะอยู่ที่ 69,000 นั่นเอง แล้วก็จะมีตัว base damage เนี่ยนะครับจะอยู่ที่130,000เนาะ โอเค แล้วก็ ตัว Attack Cooldown เนี่ยครับจะอยู่ที่ 1.8 วินาทีนะครับ ส่วนระยะเนี่ยจะอยู่ที่ 46.8 วินาที แล้วก็จับในส่วนของ speed เนี่ยคือจะอยู่ที่ 4.3 วินาทีนะครับผมทุกคนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับ speed ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูในส่วนของตัว extra status กันหน่อยดีกว่าครับก็คือ ตัว crit chance เนี่ยเริ่มต้นนะครับเขาจะให้มาเพียงแค่ 15%เท่านั้นเองเนาะก็ถือว่าน้อยนะครับ ตัว crit damage เนี่ยจะอยู่ที่ 70%นั่นเอง แล้วก็ ในส่วนของ evade นะครับกับตัว skill resistance เนี่ยจะอยู่ที่ 35%นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างต่ำเนาะในความคิดผมนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัว passive ของซงจินอูกันก่อนเลยเนาะก็คือตัว passive ของซงจินอูนะครับ passive แรกเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดมันมีเงาตัวไหนนะครับ ที่มันอยู่ใน map พร้อมกับซงจินอูนะเขาจะทำการ buff เพิ่มไป 100%นะครับ ซึ่ง ไอตัว buff เพิ่มในที่นี้ผมน่าจะ คิดว่าน่าจะคือตัว damage นะผมว่านะในความคิดผมนะ ต่อมาครับ passive ที่ 2 ก็คือ ทุกๆ ครั้งที่ตัวละครซงจินอูเขาฆ่ามอนได้นะครับ เขาจะทำการ summon หรือการเสกเงานะครับ ออกมาโดยจะมีตัว damage นะครับ อยู่ที่ 100%เหมือนกับของตัวซงจินอูเลยเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เฟี้ยวอยู่นะครับผมว่านะสำหรับตัว passive นี้รู้สึกดูดีอยู่นะ แล้วก็ตัว passive ที่ 3 นะครับก็คือทุกๆ ครั้งที่เงาเนี่ยมันฆ่าได้นะครับฆ่ามอนได้เนี่ยเขาจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 2.5%นะครับ โดยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000%เลย ซึ่ง ถือว่าแบบเยอะมากนะทุกคน แต่ว่า ทุกครั้งที่ตัวเงาเนี่ยมันตายครับทุกคนมันทำการ reset ไอตัว buff อันนี้ใหม่เนาะก็คือถ้าเกิด ตัวเงาตายนะครับเราก็ต้องมานั่งเก็บตัว damage 2.5%นี่ใหม่นั่นเอง แล้วก็ตัว passive สุดท้ายครับก็คือ หลังจากที่มันมีเงาเนี่ยตายครบ 100 ตัวแล้วนะครับ ตัวซงจินอูเนี่ยเหมือนเขาจะทำการโจมตีท่าพิเศษนะทุกคน โดยไอการโจมตีนี่แหละคือมันจะทำ damage คูณ 20 ของตัวละครซงจินอูเลยนะครับ แล้วก็ทำการ โจมตีเป็น วงกว้างนะครับในระยะเวลาสั้นเนาะนี่ตัวนี้เลยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้ดูดีนะทุกคนสำหรับตัว passive ซงจินอูนะครับผมทุกคน ซึ่งหลักๆคร่าวๆเนี่ยตัว passive มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการอัปเกรดแต่ละขั้นของตัวละครซงจินอูอีโวขั้นที่2เนี่ยมันจะเป็น ยังไงบ้างครับทุกคนคือเขาแบบเขาจะเพิ่ม stat มาเยอะแค่ไหนนะครับโอเค เดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูร่างแรกดีกว่าครับผมทุกคน ผมขอเปิดตัว ability effect ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะเห็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ อ๋อ ก็เป็นการแบบลอยขึ้นไปอากาศนะครับ มันก็ปล่อยพลังออกมาเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเกรดขั้นแรกกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งอัปเกรดขั้นแรกเนี่ยคือเขาจะลดเลือดนะ คือปกติแบบผมเห็นแต่แบบมันมีแต่เพิ่มเลือดใช่ไหมทุกคน อันนี้ลดเลือดแล้วครับผมทุกคน ลดเลือดจาก 69,000 นะครับ มันเหลือ 67,000 เนาะ แล้วก็เพิ่ม damage นะครับจาก132,000เนี่ยเป็น 169,000ส่วนที่เหลือเนี่ยคือยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเอากดอัพไปเลยเนาะปึ๊บ เอาเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้เมาส์ผมลั่นนะ มันไปอัปเกรด2ขั้นผม อชา แม่งไปอัปเกรด2ขั้นนี้ โอเค เอาเป็นว่าขั้นที่2เนี่ยคือตัว HP เนี่ยเขาจะลดมาเหลือ 138,000 นะครับผมทุกคน damage ก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 220,000 เนาะ ส่วนที่เหลือยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับผมทุกคน เนี่ยครับผมทุกคน เอาต่อมาครับ อัปเกรดขั้นที่3เนี่ยคือเขาจะเพิ่มเลือดตัวเองแล้วนะครับ จาก 130,000 นะครับ ขึ้นไปเป็น 270,000 นั่นเอง แล้วก็ตัว damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก 220,000 นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 301,000 นั่นเอง แล้วก็ตัว cooldown นะครับ เพิ่มขึ้นมาจาก 1.8 วิเป็น 2.8 วินั่นเองนะครับผมทุกคน ระยะเนี่ยเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก 46.8 เนี่ยขึ้นมาเป็น 52.7 นั่นเองนะครับผมทุกคน ส่วนในตัว speed เนี่ยเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก 4.3 เนี่ยขึ้นมาเป็น 5 นั่นเอง โอเค เรากดอัปเกรดไปกันเลยปึ๊บ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ตัว ability damage คือจะอยู่ที่ 2.41M แล้วนะครับผมทุกคน อัปเกรดขั้นต่อมาครับ อัปเกรดขั้นที่ 4 เนี่ยเขาจะเพิ่มเลือดของตัวเองนะครับผม จาก 278,000 เนี่ยขึ้นไปเป็น 348,000 นั่นเอง แล้วก็เพิ่ม damage ของตัวเองนะครับ ขึ้นมาเป็น 369,000 นั่นเอง จาก 301,000 เนาะ แล้วก็ลด cooldown นะครับ จาก 2.8 หรือ 0.7 โอ้ตีเร็วมากเลยทุกคน ส่วนที่เหลือเนี่ยคือยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ท่าใหม่มาแล้วคือ Swift Shock นั่นเอง เราอัปเกรดไปเลยครับปึ๊บ แล้วผมขอดูท่าสิ โอเคครับทุกคน เอฟเฟกต์ bug นะ ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยถ้าอ๋อ ในขั้นที่4เนี่ยคือเขาตีเป็น Full AOE แล้วนะครับ ส่วนสำหรับท่าเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นท่าเดียวกันกับ ของ ซงจินอูอีโวร่างแรกเนาะ ถ้าเกิดใครที่ได้ดูเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้คือเขาจะมีตัว ability damage นะครับ อยู่ที่ 2.96M แล้วนะครับผมทุกคน ถัดมานะครับ อัปเกรดขั้นที่ 5 เนี่ย เลือดนะครับ จะยังคงอยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าตัว damage นะครับ จะเพิ่มขึ้นมาจาก 369,000 เนี่ย ขึ้นมาเป็น 528,000 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของระยะเนี่ยครับ เขาจะเพิ่มขึ้นมาจาก 52.7 เนี่ย ขึ้นมาเป็น 58.5 นั่นเอง เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเลยครับ ปึ๊บ โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือตัว ability damage ของเขาเนี่ยครับจะอยู่ที่ 4.2 วิแล้วเนาะ แล้วก็ตัว ability cooldown ครับทุกคน เหลืออยู่ 4.3 วินาทีแล้ว โอ้โห ก็ถือว่า cooldown ค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมทุกคนตอนนี้นะ แล้วถัดมานะครับ อัปเกรดขั้นที่ 6 เนี่ย เขาจะทำการเพิ่มเลือดของตัวเองนะครับ จาก 348,000 เนี่ย ขึ้นไปเป็น 549,000 นั่นเอง แล้วก็ damage นะครับ เขาจะเพิ่มขึ้นมาจาก 528,000 นะครับ เป็น 1,580,000 ซึ่งเพิ่ม damage มาเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช่ครับ cooldown ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันก็คือ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็น 5.3 วินะครับ จากปกติ 0.7 วิเนาะ ก็เพิ่มระยะนะครับขึ้นมาเป็น 70.2 นั่นเอง แล้วก็ได้ท่าใหม่มาด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรากดอัปเกรดไปกันเลยปึ๊บ โอเคครับสำหรับตัวละครซงจินอูอีโวร่างที่2เนี่ย เฮ้ย what อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมกดผิด sorry นะ โอ้เอฟเฟกก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนสำหรับอัปเกรดขั้นสุดท้ายเนาะก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ตัวละครซงจินอูโอ้ยเอฟเฟกต์แสบตา ผมปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะทุกคน สำหรับตัวละครโซจินอูอีโวร่างที่2เนี่ยครับคือจะสามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด 6 ขั้นนั่นเอง ซึ่ง หลังจากเราอัปเกรดครบ 6 ขั้นแล้วเนี่ยคือตัว ability damage จะอยู่ที่ 12,680,000 นะครับผมทุกคนก็ ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้แย่นะครับผมทุกคนเหมือน จะคล้ายๆกับโบลอสป่ะแต่ว่าจะเป็นโบลอสล่างที่แบบ damage จะน้อยกว่านะทุกคน โอเคครับก็ หลักๆคร่าวๆของตัวละครซงจินอูอีโวร่างที่2เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่า ถ้าเกิดทุกคนชอบกันเนี่ยผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนไปกดไลค์คลิปนี้กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ